สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึงเวลาของช่วงเย็นของวันนี้นะครับ วันนี้ ท้องฟ้าไม่แจ่มใสนะครับ ครึ้มตลอดแล้วก็มีฝน ลงเม็ดไปปลอยลงมานะครับ ทุกคนแต่ ไม่ได้ตกเยอะ นะครับ อ่ะเอาละครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับป้ายงานที่เป็นประเด็นอยู่ณขณะนี้ นะครับ ที่ จังหวัด นะครับอ่างทองนะที่ ติดป้ายนะครับก็จะมีลิเกอยู่สองคณะ ก็จะมี คณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี นะครับแล้วก็คณะศรรามน้ำเพชร นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดเนาะนะครับ จริงๆวัดนี้นะครับมันก็คือวัดสนามชัยนะครับ อยู่ตำบลตลาดหลวงนะครับ อำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองนะครับ วันที่นะครับ สิบห้า นะครับตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพบกับลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี พร้อมด้วยรับเชิญน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรนะครับนี่คือวันที่สิบห้านะ ส่วนวันที่สิบหก ถึงวันที่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ พบกับลิเกคณะศรรามน้ำเพชรนะครับผม ก็คือประเด็นก็คือว่าเขาเอารูปนะครับ ศรรามน้ำเพชรน่ะขึ้นอยู่ตรงข้างหน้าก่อนเลยแล้วก็มีเขียนว่า สิบหก สิบเจ็ดนะครับชมลิเกศรรามน้ำเพชรนะครับ อ่าเขาบอกว่ากลางคืนชมลิเกดังสามคืนอ่าถูกครับ ก็คือสิบห้าถึงสิบเจ็ดแต่ว่าไอ้ด้านด้านล่างเนี่ยได้ ดันกลายเป็นว่ามีรูปดำดง ก็คือน้องนุ่นอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็เขียนว่า สิบห้านะครับดำดงนะครับนุ่นดำดง จริงๆถ้าเกิดว่าเขียน ลิเกคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีก็จบไปแล้วครับทุกคนนะ แต่จริงๆอ่ะควรที่จะ เรียงลำดับเนาะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับแต่เราเข้าใจว่า ลิเกศรรามน้ำเพชรอ่ะดังดังอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นที่นิยม นะครับ ก็เลยเอา คณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนี่ยเอาไว้ข้างล่างแต่จริงๆแล้วมันต้องเรียงเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเห็นเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวจะทำป้ายเล็กออกมานะ ป้ายเล็กก็คือจะมี พระเอกแนทพระเอกนุนะครับแล้วก็น้องนุ่นนะครับสามนอ นะครับทุกคนจะได้รู้ใช่ไหมว่าเป็น คณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับผม จริงๆมันมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับ นะ ถ้าถ้าเราดูดีๆมันไม่มีอะไรผมเห็นตั้งแต่ที่แรกแล้วนะ ตอนแรกผมเห็นตั้งแต่ที่แรกนี่ผมผมคิดเลยว่าเฮ้ยเอ้า มันเป็นงานเก่าหรือเปล่าอ่าเราคิดในใจนะ อ่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นงานเก่าหรือเปล่า พอไปอ่านดูวันที่เช็คพศอ้าวไม่ใช่นี่ ไม่ใช่คลิปเก่าไม่ใช่งานเก่า มันเป็นงานใหม่ที่จะถึงนะครับ ซึ่งมันเป็นงานทอดกฐินนะครับ ทุกคนทอดกฐินนะครับ สามัคคีนะครับ บุญฉลองตาตั้งเจ้าอาวาสนะครับ เนี่ยงานของเขาอะนะนะครับ ก็ตอนแรกเลยว่าคิดเลยว่าอ๋อมันมันน่าจะเป็นป้ายเก่าที่น้องนุ่นน่ะนุ่นดำดงยังอยู่ศรรามน้ำเพชรไอ้ที่ผมเห็นครั้งแรกนั้นจะเป็นแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านไหนเห็นเห็นแล้วคิดเหมือนผมบ้างครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นป้ายเก่า แต่ที่ไหนได้มันเป็นป้ายใหม่นะครับ ก็มันก็อยู่ที่คนออกแบบอะนะนะครับ เอฟ ซี ก็ถามว่าใครเป็นคนออกแบบนะครับ แล้วก็ทำไมถึงออกแบบมาแบบนี้นะครับ ตั้งใจหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้นะนะครับ แต่ว่าคนที่ทำป้ายก็เห็นแล้วแหละนะครับ เขาถึงบอกว่าเดี๋ยวจะทำป้ายเล็กใหม่ให้นะครับ ก็โดยเอาสามนอน่ะขึ้นนะครับผมอ่าเพราะว่าอันนี้ก็คือเขาเขาเขาทำไว้รวมกันเนาะเขาก็คิดว่าเป็นคณะศรรามน้ำเพชรคณะเดียวนะเนี่ยก็คือก็คือเขาเขาเขาไม่ได้เขียนชื่อรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะเขียนแค่นุ่นนุ่นดำดงอ่ะคนมองก็เข้าใจผิดว่าอ้าวนุ่นอยู่คณะ หรือว่านุ่นกลับไปอยู่ศรรามแล้ว อะไรประมาณนี้นุ่นเพิ่งออกมาจะอยู่กลับไปอยู่ตอนไหนอะไรยังไงนะก็สงสัยกันอ่านะก็มันก็แค่เรื่องป้ายนะทุกคนมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับ แต่ก็บังเอิญเหมือนกันนะบังเอิญที่ว่าเฮ้ยมันมันเป็นไปได้เหมือนกันนะที่แบบว่าคณะเก่าที่ที่นุ่นอยู่อ่ะดันมาเล่นวัดเดียวกันแต่คนละวันนะครับ แต่ว่าเป็นคนละวันเท่านั้นเอง คณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนี่ยเล่นก่อนก็คือวันที่สิบห้าเล่นเปิดงานเลยเล่นก่อนเลยครับ พอจบคืนสิบห้าปุ๊บสิบหก สิบเจ็ดรอชมศรรามน้ำเพชรต่อได้เลย อีกสองคืนนะครับอ่าก็คือสองคณะเนี่ยก็คงจะเจอกันไหมน่าน่าจะไม่เจอนะ เพราะว่าอ่าเขาเขาแสดงเสร็จเขาก็เก็บเวทีกลับไปแล้ว แล้วก็คณะศรรามน้ำเพชรก็มาตั้งต่อนะครับ ก็ประมาณนั้น ก็อย่างว่าเนาะคณะเก่าแล้วก็นุ่นก็เคยอยู่คณะศรรามน้ำเพชรนะครับ เราอย่าไปคิดหรืออย่าไปดราม่าอะไรมากนะครับ เพราะว่าคือวันนี้มันเป็นปัจจุบันแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็คือว่าเรา คิดในสิ่งที่ดีๆนะครับ ต่างคนก็ต่างทำมาหากินเนาะนะครับ ก็คือลิเกเหมือนกันนะครับ คือตอนนี้คนกระแสคนดูลิเกเยอะนะครับ ศรรามน้ำเพชรก็ดังดังอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีก็เริ่มดังนะครับ นี่ก็ดีครับ ผมคิดว่านะครับ เหมือนเหมือนแบบว่านำสองคณะลิเกเนี่ยที่ที่มีชื่อเสียงเนี่ยมาเล่นด้วยกันนะครับ อ่า มาเล่นด้วยกันนะครับ ก็ก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าเสียดายว่าอยู่คนละวันนะครับ อยู่คนละวันนะนะ อืม แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเนาะนะครับ ถามผมไปไหมไปครับ ไป เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ ทุกคนที่วัดสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ วัดสนามชัยนะ รู้สึกว่าจะมีเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นไอ้ไข่อยู่อยู่ด้วยใช่ไหมผมไปดูไปส่องวัดดูนะ ก็มีอยู่ มีท้าวเวสสุวรรณมีหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่วัดนะนะครับ ก็โอเคนะทุกคนนะ อย่าไปดราม่านะครับ มันก็แค่เรื่องป้าย ไม่มีอะไรแค่วางตำแหน่งผิดนะครับ จริง ๆ แล้วนะนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยก็ต้องแบบว่าขึ้นสามนอก่อน แล้วก็ไปรูปศรรามน้ำเพชรนะครับ เหมือนอยู่คู่ๆนั่นแหละ แล้วก็เรียงวันเอานะครับ อย่างนั้นจะถูกครับ <laughs> อันนี้ก็เนาะเอาเอาน้องนุ่นรูปเล็กๆหน่อย อยู่ลงล่างนะครับ ก็เอาศรรามน้ำเพชรขึ้นบนนะครับ ก็นี่นะ เอฟ ซี นะนะครับ อืม เห็นไหมนี่นะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนะครับ อืม ก็สรุปแล้วนะครับ วัดนี้นะครับ ฉลองอ่าบุญอ่าบุญฉลองตาตั้งเจ้าวาดคือสามคืน ลิเกดังสามคืนก็ดีนะ เขาก็ใช้คำว่าลิเกดังสามคืนนะนะครับ ก็โอเคนะ อืม ผมบอกเลยว่าผมไม่มีอะไรเลยนะนะครับ ผมก็ดีใจที่คณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีเนี่ยแล้วก็น้องนุ่นเนี่ยได้มีงานจ้างเพิ่มนะครับ มีคนรู้จักมีคนเริ่มจ้าง แล้วก็งานก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ ก็ส่งผลดีต่อคณะนะครับ แล้วก็ลูกทีมในวงเนาะนะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกนะที่คณะเก่าคณะใหม่น้องนุ่นน่ะได้ได้มาอยู่วัดเดียวกันนะครับ ตั้งแต่มีข่าวตอนที่ออกมาเนี่ยนะครับ ก็ไม่ไม่เคยเห็นสักทีว่าจะจะได้เล่นลิเกวัดเดียวกัน ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกนะนะครับ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับ ทุกคน อืม เป็นครั้งแรกที่เอ่อสองคณะนี้ นะครับ ได้มาเล่นวัดนี้ แต่ว่าเขาเล่นคนละวันเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรครับ อืม ก็ เอฟ ซี ก็ชมลิเกอย่างมีความสุขนะครับทุกคน เพราะว่าแต่ละคณะเนี่ยเขาก็จะมี พ่อยกแม่ยกอยู่แล้วนะครับ อ่า พระเอกพระเอกนางเอกลิเกนะครับ ที่ชื่นชอบนะครับ ใครอยากดูศรรามน้ำเพชร นะครับ เป็น เอฟ ซี ก็ไปดูศรรามน้ำเพชร ใคร เป็น เอฟ ซี นุ่นก็มาดูรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี หรือ ใครจะเป็น เอฟ ซี ทั้งสองคณะก็ดูทั้งสองไปเลย ใช่ไหม นะครับ ก็ดูทั้งสองไปเลยสิครับ จริงๆผมไม่มีอคติกับศรรามน้ำเพชรนะ ผมเป็นแค่ช่องยูทูบเบอร์ที่ถ่ายนำเสนอเท่านั้น ผมไม่ได้มีอคตินะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จักตอนแรกเนาะ น้องนุ่นมาอยู่ศรรามน้ำเพชรก็ทำให้ผมได้รู้จักคณะนี้ แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่านี่คือคณะเบอร์หนึ่งนะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าคณะศรรามน้ำเพชรเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ งานเต็มตลอดปีนี่คือเบอร์หนึ่งของลิเกเลยนะครับ อ่า ก็ก็ถือว่ายอมรับในฝีมือนะครับ ที่ที่เขาแบบมีคนจ้างตลอดเต็มทั้งเดือน นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผม ก็ตามนี้นะครับ เอฟ ซี เลือกชมเอา สิบห้า นะครับ สิบห้า อ่า รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับ สิบหก สิบเจ็ด ศรรามน้ำเพชรนะครับ ที่ วัดสนามชัยนะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ ทุกคน ยังไงก็ขอ เอฟ ซี นะครับ รับชมลิเกอย่างมีความสุขนะครับ อย่าไปดราม่ากัน อย่าไป ทำให้มันประเด็นหรือกระแสอะไรที่มันไม่ดี นะครับ เราควรที่จะส่งเสริมลิเกไทยนะครับ ให้โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ แล้วก็ งานคณะลิเกต่างๆ ก็จะได้มีคนว่าจ้างให้ไปเล่น นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนาะนะครับ แมงกะบี้ก็ ตอนแรกเลยนะ ว่าจะเดินทางวันนี้ แต่ มีเหตุผลสองอย่าง อันดับแรกฝน ตั้งเขาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ข้อสองสำคัญมากเงินไม่ออก <laughs> เงินเดือนไม่ออก นะครับ ก็เลยออยู่บ้านก่อน นะครับ ก็คือเราก็ตั้งหลักอยู่บ้านก่อนนะครับ เพราะว่าเราอยู่บ้านเราไม่ต้องเสียค่าห้องค่าน้ำไฟคือเราจ่ายเอง มันก็ไม่ได้แพงเนาะแค่หลักร้อยนะครับ วันนี้ถ้าผมเดินทางนะ เอาแล้ว <laughs> เงินเงินผมเหลือไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ มัน มันอยู่ได้ไม่กี่วัน ถ้าผมไปนะ เต็มที่สองวันก็ไม่เหลือเงินแล้วนะครับ แต่คราวนี้ เรารอเงินทุนที่ เงินเดือนของเราดีกว่า อาจจะไม่เยอะ แต่ก็ ก็พอมีทุนที่จะตามนะครับ ก็สรุปดังนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็คือวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมพรุ่งนี้เนี่ย ผม ไม่ไม่ได้ไป เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินที่ ทุนที่จะไปไม่มี นะครับ ส่วนวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ที่ผมบอกว่าผมจะไปเนี่ยที่ กิโลแปดแคมป์ที่สุพรรณตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นเหมือนงานจ้างแบบ เอ่อช่อง YouTube อะไรไปไปไลฟ์สดได้ นะครับเหมือนเหมือนแบบงานวัดหรือว่างานที่บ้านบ้านแม่น้ำหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย แต่เข้าไปดูอีกทีนึงอ๋อมันเป็นร้าน มันเป็นร้านนั่นแหละร้าน ร้านอาหารร้านเหล้านั่นแหละนะครับเขาก็จะมีกลุ่มปิด มีให้ซื้อกลุ่มปิดไปดู ไลฟ์สดนะครับเพราะฉะนั้น YouTube นอกไลฟ์ไม่ได้หรอกครับ อ่าไลฟ์ไม่ได้เพราะฉะนั้น ผมก็ยกเลิกวันที่ยี่สิบสี่ก็คือผมไม่ได้ไปที่สุพรรณนะไม่ได้ไปนะครับ เอฟ ซี ก็ รอชมไลฟ์สดใน เพจในในช่องของ กิโลแคมป์กิโลแปดนะครับได้เลยนะครับผม ส่วนวันที่ไปแน่นอนครับก็คือวันที่ยี่สิบหก สิงหาคมที่บ้านแม่น้ำหนึ่ง นะครับ แต่คราวนี้เป็นคณะสอนรักเพชรวิเชียรนะครับคณะพ่อของน้องนุ่นนะครับ อ่า ก็อันนี้ผมไปแน่นอนครับ อ่าเพราะว่าผมเคยไปที่บ้านแม่น้ำหนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็คือ วันที่สามวันที่สี่นะครับที่ที่ผมได้ไปมานะครับ สามสี่กรกฎานะ อ่ารอบนี้ก็คือสิงหาคมแล้วเดือนใหม่แล้วก็คือวันที่ยี่สิบหก นะครับ ก็คือของงานบ้านแม่น้ำหนึ่งก็จะเป็นเอ่อแก้บนปู่ แม่น้ำหนึ่งเขา เขาก็คือเขาบนปู่ไว้แล้วแล้วเขาได้ เขาก็เลยจัดลิเกนะครับมาแก้บนปู่นะครับ ส่วนวันที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดสิงหารู้สึกว่า แม่น้ำหนึ่งจะบวงสรวงปู่พญานาคนะ นะครับแต่ว่าผมก็คงไม่ไม่ได้อยู่นะ ผมคงจะกลับก่อนนะครับ แต่วันที่ยี่สิบหกเนี่ยโอเคเลย นะครับยี่สิบหกเนี่ยคือได้ไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ดูกันเลยนะครับทุกคน ก็เสียดายเนาะนะครับวันนางสาวไม่ได้ไปพรุ่งนี้นะครับ ไปไม่ได้จริงๆ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ก็ไม่สะดวกนะครับ สะดวกเหลือแค่วันเดียวเหลือยี่สิบหกนะครับอ่ะ ก็ยังดีครับยังยังได้ไปหนึ่งวัน นะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยอ่าไปตามใหม่ นะครับ อาจจะเป็นเดือนกรกฎา ไม่ใช่กรกฎาพูดผิดกันยายน รู้สึกว่าจะมีที่ราชบุรีใช่ไหม นะครับ อ่ามีที่ราชบุรี อุทัยธานีนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ อ่าสุพรรณใช่ไหมแล้วก็วัดกำพร้า วัดกำพร้าอยู่ อ่าสมุทรสาครเนาะเดือนกันยายนเนาะ นะครับ โอเคก็ตามนี้ครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ก็เลือกชมไลฟ์สดตามช่องต่างๆได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ